สวัสดีครับ ผมอาตี๋วิกผมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็น hairpiece ปิดผมบางรุ่นนี้เลยนะครับ จะเป็น hairpiece ปิดผมบาง ผมแท้ 100% นะครับ จะเป็นงานทอมือแบบ silk นะครับ หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับ6เซนติเมตรนะครับ ขนาดความลึกของแผ่นงานนะครับ9เซนติเมตรนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 25เซนติเมตรนะครับ hairpiece ปิดผมบางรุ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบาง บริเวณแสกนะครับผม เหมือนกับบริเวณแสกแบบนี้แต่ว่าจะเป็นแสกบางกว่านี้อะไรแบบนี้นะครับผมจะตัวนี้ปกปิดบริเวณแสกได้ดีเลยนะครับผม และก็เสริมผมหนาได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นงานตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ กิฟจะมีทั้งหมด2ตัวนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิฟ2ตัวนี้ ลูกค้าสามารถ แจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับ ทางร้านก็จะเย็บกิฟเพิ่มให้แต่โดยปกติ ถ้าในการสั่งซื้อ hairpiece ปิดผมบางกับผม ผมจะแถมกิฟอะไรไปให้ลูกค้าสามารถเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม ครับ ผม ลูกค้าผมสั้นสามารถเอาไปตัดหน้าม้าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถเอาไปไดตัดหน้าม้าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ปัดเปลี่ยนแสกได้นิดหน่อยนะครับ งานรุ่นนี้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ได้ที่เบอร์ 0841902967 นะครับ หรือ LINE @104FSYLZ ผมจะทวนเบอร์โทรไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ 0841902967 นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ว่าสอบถามเพิ่มเติมนะครับผมสามารถโทรมาหาผมโดยตรงได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ